Loving and fighting, you didn't I. I can't imagine a world with you gone.
สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับเกม plantsvszombies สอง ในด่านที่ สามสิบ ของเบรกแดนนะฮะโอเค เราก็จะไปต่อในด่านที่ สามสิบ กันเลยนะทุกคน ก็ไปกันเลย let's go ก็ที่ผ่านมาก็ยากอยู่นะครับทุกคนก็ผมไปศึกษามาใน YouTube นะครับ โอเคครับ ก็มาเลือกตัวกันเลยนะครับทุกคน ก็อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าอัดจากมือถือนะฮะโอเคก็เลือกตัวกันครับทุกคน โอเคก็ประมาณนี้นะครับ let's go มันวางได้แค่สิบห้าต้นนะฮะแต่ถ้า zombie กินปุ๊บเราก็จะได้ต้นคืนต้นหนึ่งนะ แต่ก็มาดูกันนะครับ โอเคมาแล้ว ก็วางมันก่อนเลย นี่ ลมควันมันก่อนเลย เราก็ต้องรีบวางนะทุกคน ก็ จะเปิด speed ไปด้วยนะ speed เท่าไหร่ไม่รู้ มาดูกันเลยทุกคน โอ้ย เรากดไวก็ไวเกินไปนะ โอเค ก็ต้องรอไปก่อนนะ เราไม่พอนะ อันนี้ก็ต้นนี้ก็จะประจะประมาณว่าให้ warp นะ มันพา zombie ท่อง นี่ warp เลยหนึ่งที โอเค แล้วก็ลมควันไปหนึ่งที อืม เจอกลิ่นปากมรณะไปหนึ่งที โอเค ข้างล่างนะ ข้างล่างมี โอเค เรียบร้อยนะ เรียบร้อย โอ้โห มาเยอะเกินนะ แล้วก็วางระเบิดไปหนึ่งที เอา วางระเบิด นี่โดน โอเคก็ วางมันก่อนวางมันก่อนวางวางวาง โห เตะไปหมดเลย โห ข้างบนข้างล่างเอาหมด โอ้โห ใจเย็นใจเย็นโทน ใจเย็นใจเย็น โอ้ย แล้วเสียแล้ว เสียไปแล้วนะ โห เราต้องปลูกใหม่เลยนะ โอ้โห อะไรกันนักหนาเนี่ย โห โอเค เหลือสองแถวนะ ตอนนี้ก็เหลือสองแถวสุดท้ายนะ โอ้ย เราจะรอดไหมครับทุน โอเคก็บอสมานะ บอส mini boss นะ ก็อ่ะของขวัญไปหนึ่งที แต่ก็โดนนิดนึงนะ โอ้ อืม เพิ่มพลังไปหนึ่งที วาร์ปไปด้วย วาร์ปไปต่างโลกเลยมั้ง ก็ขุดไปออกนะ ข้างล่างก็มีอีก อืม ลมควัน ใจเย็นๆ กินปาก โอเค โห เยอะเกิน เออ ระเบิดไปอีกหนึ่งที กินปากกูด้วยนะ วางหมดเลยอืม ก็ใกล้จะหมดก๊อกแล้วตอนนี้ สุดท้ายหรือยังนี่ สุดท้ายหรือยัง โอ้โห โอ้โห อย่างอึดเลยนะ ซอมบี้ ซอมบี้เหลือนี่เนี่ยอึดเกิน โห ล่างก็มี เออ ของขวัญ โห ข้างบนก็โดนอีก อืม โห ข้างบนโดนหนักเลยนะฮะ ตอนนี้ โอเค ข้างล่างก็โดนนะ ข้างบนก็โดน โอ้โห น่าจะไม่รอดแล้วนะ อ่ะ วาร์ปกลับคืน โอ้ย ยังมีวาร์ปอยู่นะฮะ โอเค ยังมีวาร์ปช่วยชีวิตนะ โอ้ย ยังไม่ตุยอีกนะ ซอมบี้ อึดอะไรนักหนาเนี่ย ฮะ ข้างล่างก็มี โอ้ใจเย็นนะครับ เดี๋ยวผมใช้สมาธิแป๊บนึงนะ เออ ตังมีแค่นี้ อ่ะ โอ้โห โอ้โอเค โอ้ตรงข้างบนน่าจะไม่รอดนะ ซอมบี้ตัวหนึ่ง โอ้วาร์ปน่าจะไม่ทันนะ โอ้มันเข้าไปแล้วนะ เออเข้าไปแล้ว ก็ไม่รอดนะ ตอนนี้ก็สะเพร่านิดนึง โอเค ก็ไม่รอดนะครับ ก็มาต่อใน รอบที่สองนะ รอบที่สอง ก็ ก็เราเราเอาแตงโมไปอยู่นะ แต่แบบเก็บไม่ทันนะครับ ก็ เราจะเปลี่ยนตัวนี้ออกนะฮะ แล้วก็เป็นตัวไหนดี ตัวที่มันเตะมันมีนะฮะ เอาอันนี้ไปด้วยแล้วกัน โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ไปกันเลย เลยรอบที่สอง โอเค สิบห้าต้น ก็เร่งสปีดไปได้นะ สิบสามแล้วนะ ก็ zombie zombie จะมีหลายประเภทมากเลยนะ แต่อันนี้แบบ อะไรก็ไม่รู้ zombie ร้องเพลง สกีมีการสแคปแผ่นด้วยนะ โอเค ก็รอ ไม่ต้องวอล์กไม่ต้องวาร์ปแล้ว ระเบิดไปเลย ก็กลัวว่าตานี้น่าจะไม่มีนะนะ โอเค เรากดวาร์ปเลย ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้อยากกดนะ แต่แบบมือมันไปโดนเอง ก็เก็บตังค์ไว้แล้ว โอ้ไม่ได้อีก เต้นเต้นหรือมันวิ่งไวเกิน โอเค วาร์ปเราน่าจะไม่ทันนะ โอเค โอ้มีอยู่นะฮะ มีอยู่ฮะ zombie zombie เต้นนะ โอเค ข้างบนโดนนะ เราก็รอเวลา ยอมเสียให้แล้วกันอะ เอารถ รถคันหนึ่ง ข้างล่างก็โดนด้วย แค่ธงแรกนะตอนนี้นะ แค่ธงแรกนะครับ ก็ตานี้ก็ยากยากเหมือนเดิมนะฮะ ยากมากๆเลยครับว่า โอเค ก็มาดูกันนะครับว่าจะรอดหรือไม่ นะวาร์ปอีก แต่ตู้อาเขตมันไม่วาร์ปกลับไปให้นะ ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม อืม กินปากไปแล้วกัน ก็เก็บตังค์ไม่ทันนะตอนนี้ อืม ระเบิดไปหนึ่งที โอ้ไม่ทัน ยังไงดีทุกคน มันเข้าไปแล้ว สวย โอเค ยังได้อยู่นะ แตงโมลูกหนึ่ง สู้เขาลูก สู้เขา ก็สามร้อยนะ ก็ชะลอไปแล้ว โอ้ย ไหวไหมเนี่ย เร็ว ลูกระเบิด มาเลย โอเค ก็ทรงสุดท้ายนะ ธงสุดท้าย โอเค มาแตงโม ก็สีม่วงนะ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าสีม่วง แล้วซอมบี้เบรกแดนไม่ได้มาด้วยนะ โห รอดไหมเนี่ย โอเค ระเบิดอีกไม่กี่นาทีจะได้นะ ว้าไปก่อน โอเค ให้มันกลับคืนไปให้หมด เราจะวางใกล้ๆมันเลยเนี่ย สาม สอง หนึ่ง let's go โอเค กินปากไปก่อนเลย โอเค ข้างบนโดนนะ ต้องตัดต้นหนึ่งออก กินปากไปก่อนเลย ต้องรอระเบิดนะ มาแล้วระเบิด ลูกที่สอง โอเค ตายหนึ่งนะฮะ โอเค ตายหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งนะฮะตอนนี้ อืม โอ้รอดไหมเนี่ย รอดไหมเนี่ย โอเค โอ้ข้างล่างก็โดนนะ ลืมดูไปเลย เอาข้างในก่อนดีทุกคน วาร์ปวาร์ปวาร์ปเร็วเร็วเร็ววาร์ปวาร์ป ทันไหมเนี่ย วาร์ป โอเค วาร์ปทันนะทุกคน โอเคกำจัดบนก่อนนะ ล่างค่อยล่างค่อยกำจัด ชะลอไว้ก่อนเลย โอเค ข้างบนเหลือตัวใหญ่นะตัวเล็กตายแล้ว ก็ชะลอไว้ก่อนนะเร่งสปีดไปด้วย ชะลอไปด้วย โอเคข้างล่าง เราก็จะเก็บอีกร้อยห้าสิบนะเพื่อระเบิดตัวมันเองเออสวยนะฮะโอเครอดมาได้นะครับทุกคน โอเคไปกันต่อนะครับ อีกไม่กี่ด่านก็จะถึงด่านบอสนะน่าจะ น่าจะด่านที่เท่าไหร่ไม่รู้ก็เรามารอรอดูกันนะ โอ้ ก็ขอโทษด้วยนะครับทุกคน เสียงดังนะ โอเคด่านที่สามสิบเอ็ดนะ โอเค <laughs> อ๋อ มันจะให้ไม่ให้เลือกนะ โอเควางเลยแล้วก็รีบไปด้วยนะ เพื่อไม่ให้แบบคลิปยาวเกินไปนะ เดี๋ยว เดี๋ยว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 มาไวเกิน เดี๋ยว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 มาไวเกินทุกคน ใจเย็น สวยโอโอเรามีอันนั้นอยู่นะฮะ เรามีเอ่อบลูเบอรี่พี่บลูเบอรี่ แต่จะช้าหน่อยนะ โอ้มันทำลาย มันทำลายของเรา วาลินเลยนะ อ่ะ โอ้ย โอ้ ทำไมไม่ทำลายข้างบนล่ะเฮ้ย โอ้ โดนรัวๆนะฮะข้างบน โอ้ยังไปโจมตีข้างหลังอีกโอ้โห โอ้ยเนาะ ก็ต้อง ยอมคืนล่างนะ ต้องคืนชีพให้มาเขานะ โอเค โอ้โหไปหมดเลย โอเคอะบูบลี่จัดการดิโอเค โอเค คืนชีพกลับมานะคืนชีพกลับมา ก็ขอรอไปก่อนรอไปก่อนอ่ะบูบลี่ โอเคคืนชีพกลับมาเดี๋ยวนี้ แล้วก็รอพี่บูเบอรี่นะ โอเคพี่บูเบอรี่มา โอเค ก็ ด่านที่สามสิบเอ็ดก็จบลงไปนะ เสียรถไปหนึ่งคันนะครับ ก็ไปกันต่อครับทุกคน น่าจะด่านสุดท้ายแล้วนะ ด่านบอสน่าจะอยู่ที่สามสิบสองฮะนั่นไงมาแล้วนะครับทุกคน โอเคบอสมาประกาศสักดาแล้วนะครับ โอเคไม่ต้องกังวลไป จะสู้ให้ จัดไป โอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้า ก็มีทั้งหมดห้าหลอดนะครับทุกคน ห้าหลอดเยอะเยอะไปไหม โอเค ก็วางไปก่อนเลยนะคน ดูมันตั้ง <laughs> ดูมันตั้งลำโพงมันตั้งใกล้เกิน ก็ทำลายลำโพงของเขาก่อนเลยนะ เลือดเลือดเขาน่าจะไม่เยอะนะ ตานี้โห ก็ประมาณนี้นะฮะก็จะเร่งสปีดไปด้วยฮะเลือดบอสมันเยอะเกิน จะใช้เวลานาน อุ้ยโห โอเคก็เร่งสปีดกันเลยนะ ดูมัน ดูมันกวาด กวาดมันกวาดฝุ่น เกินไปแล้ว โอ้ข้างล่างโดนฮะ โห โห ข้างล่างเอาเอาไม่อยู่นะ โอเคเอาอยู่เอาอยู่นะตานี้ โอเคก็หนึ่งหลอดแล้วนะ ก็เขาเขาก็ยังปัด ต้นไม้เราอยู่ดีนะ โอเคโอ้ยโอ้ยสอง โอเค ก็ zombie ก็จะมีประมาณเท่านี้แล้วฮะ เพราะว่า ก็จะมี พี่พูดไมค์นะ อันนี้ไงเขาถือไมค์ ก็พี่ถือไมค์ก็จะมีคุณสมบัติก็คือ ใช้ไมค์ของเขาฟาดหมุนนะฮะ ก็จะ ทำให้ต้นพืชของเรานั้นตายอย่างไวเลยนะ โอเค ก็ยังไหวอยู่นะ ก็ไหวเปล่าไหวมาไหวไหมไหม โอเค โอเค สลายม็อบ ข้างล่างลืมดูนะ โอเค หลอดที่สามแล้วนะครับ ก็มา มาถึงครึ่งทางแล้วนะตอนนี้ โอ้โห นั่นไง zombie ตู้ ตู้อาเขตนะ ตัวนี้ก็จะมีคุณสมบัติก็คือจะดัน ดันตู้อาเขตแล้วก็ทำให้พืชเราหายไปเลยนะ ต้นหนึ่ง โอเค แล้วก็ ใช้กับพืชนี่แหละ ตัวอาเขต เรียบร้อย อ๋อ ก็ ตัวอาเขตก็จะแพ้ แพ้ต้นกระบองเพชรน่ะ แต่ก็ ดู โห โห โอบอส มินิบอสมา เลยนิดเดียวนะ โอเคก็รถเราก็เหลือประมาณ โอ้จะมาอะไรเยอะแยะ โอเค นี่ทำไร ก็โจมตีต่อไปนะ โจมตีต่อไป โอ้ยังมาอีก โอ้ไม่รอดนะฮะ โอเค ก็ลำโพงเขาก็ยังปัด ต้นปัดพวกกันเองนะฮะ โอเค ก็เร่งสปีดรอบที่สอง กดประมาณ สามสี่ รอบแล้วนะ ปัดได้ปัดไป ปัดไปเลย อืม โอเคใกล้จะตุยแล้วบอส โอเค เกือบนะฮะ เกือบไม่รอด ก็ได้กุญแจด่านไดโนเสาร์มาแล้วนะ โอเค ก็บอสก็จะไปไหน วาร์ปนะฮะ อืม วาร์ป ก็ตามนี้ครับทุกคน ก็ได้ด่านใหม่มาแล้วนะครับ ก็มี สามสิบสอง ด่านนะ ก็เราจะมาเก็บนะฮะ จนถึงด่านที่ ยี่สิบแปด นะ ก็ประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะ นี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ประมาณ สามสิบ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมด้วย ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you.